สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้พามาซื้อของเด้อจ้า ก็พามาซื้อของเนาะ ก็มาดูของในตัวเมือง เขาก็จะมีอะไรหลายอย่าง แล้วก็จะไปกินกาแฟกัน แล้วก็จะไปกินกาแฟกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็ให้ดูราคา ราคาก็แตกต่างเด้อจ้า ราคาแพง แพงอยู่เหมือนกัน ก็เป็นในตัวเมืองเด้อจ้า ในตัวจังหวัด พามาเที่ยว นี่ มีสระน้ำแบบให้เด็กน้อย สวยงาม ดูโซฟาสวยงามมากเลย เห็นไหม อุ้ย อันนี้น่าจะเอากลับบ้านอันหนึ่งเนาะ นั่งเล่นตรงนี้แบบ คงจะสนุกสนาน แล้วตุ๊กพามาดูตรงนี้ อุ๊ย ปิดกล่อง Já foi? Pode ir pra aí, querido. ก็ราคาแตกต่างเนาะ สวยงาม แต่เอาไปตั้งที่บ้านคงไม่ได้เพื่อนๆ เพราะว่าน้องหมาเด้อจ้า เราก็มีน้องหมา มีลูกชาย เพราะว่าเรามีลูกชาย ราคาก็จะแตกต่างกันเนาะ 124 ยูโร นี่ตุ๊กซื้ออันนี้แล้ว ซื้อไปบ้านแล้ว ใช้ดีมากเลย 4 ยูโร 49 ใช้ดีมาก ดีมาก ดีมาก แก้วน้ำ อันนี้คือแก้วน้ำเด้อเพื่อนๆ เอาแก้วน้ำไปสักหน่อยไหม เพราะว่าชอบล้างแก้วแล้วแตก เป็นคนที่ล้างแก้วแล้วแตก มันสวยงามอยู่นะ เดี๋ยว มาดู ว่าเขามีอะไร ก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวเนาะ อุ้ย ตุ๊กทำคลิปสั่นด้วยเพื่อนๆ คลิปสั่นจ้า พามาดู ของสวยๆ ที่เราต้องการจะซื้อ จะซื้ออีหยัง มาดูกันว่าจะซื้ออีหยัง ชอบดอกไม้แห้งมากๆเลยอะ 3 ยูโร สวย สวยมาก ดอกไม้แห้ง คือมันสวยเพื่อนๆ ใครอยากจะซื้อให้ตุ๊กบ้าง ตุ๊กชอบดอกไม้แห้งนะ แล้วมันจะสวยมากเลยอะ สวยมาก ราคาก็ เดี๋ยวตุ๊กให้ดูแตกต่างกันเนาะ อันนี้ในห้างใหญ่เนาะ ราคาก็จะประมาณเท่านี้เนาะ 2 ยูโรเลยจ้ะ 2 ยูโร สวยอยากได้ อยากได้ ผู้หญิงเนี่ยชอบดอกไม้เนาะเพื่อนๆ ทำไมต้องเกิดมาเป็นผู้หญิงด้วย สวยมากเลยอะ อยากได้ อยากได้ดอกไม้ ดอกไม้แห้ง สวยมาก ดูเล็กๆน้อยๆ เอาไปแขวนไว้เนาะเพื่อนๆ แขวนไว้ น่ารักมากๆเลย ตุ๊กมาซื้อแต่แถวๆนี้แหละเพื่อนๆ แต่ว่าต้องมาเดินคนเดียวนะเพื่อนๆ ถ้ามีคนเดินตามนี่แบบโมโหอย่างแรงเลยนะจ๊ะ เลือดโมโหนี่ขึ้นเลยนะจ๊ะ ขึ้น เพราะว่าเราก็รักเราก็ชอบของเราเนาะ เลือดโมโหเราจะขึ้นแบบทันที ทันทีทันใด ไปปูที่โซฟาก็สวย ดู สวยมาก เดี๋ยวก็ต้องมีคนเรียกอีก น่าเบื่อจริงๆเลย อุ้ย อันนี้สวย 29 ยูโร 29 ยูโรเด้อจ้ะ เป็นเงินเมืองไทยก็แพงอยู่เหมือนกัน เราก็ ไม่ต้องไปสนใจ เดี๋ยวเวลาถ้าตุ๊กกลับบ้านนะ ตุ๊กจะซื้อแบบนี้ไป เวลาเรากลับบ้านเมืองไทย ตุ๊กจะหอบแบบนี้ไปที่บ้าน เพราะว่ามันทั้งเย็นแล้วก็ทั้งอุ่น รวมกัน เย็นแล้วก็อุ่น ถ้าเดินเร็วไปก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะ เดี๋ยว อันนี้ 3 ยูโร เดี๋ยวจะซื้อไปให้น้องหมา น้องหมานี่คือแบบโชคดีมากๆ เลยอะ ได้แต่ของสวยๆ คือได้ของสวยมากกว่าตุ๊กอีกอะ น้องหมาของตุ๊กอะ เพื่อน ขอบอก มีแต่ของน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย เห็นไหม เอาไว้ใส่ของในห้องน้ำ ชอบมาก เพื่อน ถ้าให้เดินหมดวันตุ๊กก็เดินได้เด้อเพื่อนๆ ให้ตุ๊กเดินหมดวันตุ๊กก็เดินได้แถวนี้ สอยอะไรไปดีเพื่อนๆ ดู โต๊ะน่ารักน่ารักดู